สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้เรามาเดินป่าอีกนะคะ อยู่บ้าน อยู่ทับเราก็อยากเดินออกกำลังกายเด้อค่ะ ไปเรื่อยๆ นะคะ หาเก็บผักหวาน หาเก็บดอกกระเจียวเนาะค่ะ ชมบรรยากาศเนาะค่ะ ได้ยินเสียงไก่ป่าบ่ค่ะ เนาะ กำลังขัน กินข้าวเช้าหรือยังเนาะค่ะ อันนี้เรามาเจอผักหวานหนึ่งต้นนะคะ เจอผักหวานนะคะ มาเจออีกต้นละหน่อยสองหน่อยนะคะ เขาก็เก็บรวบรวมกันไปเนาะค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เขาได้ดอกกระเจียวไปหนึ่งดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ เสียงไก่ได้ยินบ่ค่ะ ไปไกลแล้วพี่น้องเฮา <laughs> สวยงามบ่ค่ะ เนาะ กำลังงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้ป่าเนาะ สวยงามนะคะ เจออีกแล้วนะคะ กำลังปงเนาะค่ะ ชุดที่เขาเก็บไปอาทิตย์ที่แล้วนั่นเองนะคะ งามบ่ค่ะ งามเนาะ เงียบๆ ฟังเสียงไก่ป่าแน่ คุณไทบ้านเลี้ยงเป็ด หวัดดีค่ะ เจ้าอย่าเว้าดูหลาย ฟังเสียงไก่ป่าหน่อยหวัดดี เขากำลังแตกนะคะ ชุดที่เราเก็บไปงวดก่อนนะคะ เนาะ กำลังแตกเนาะ อันนี้ยังบ่แตกนะคะ ทีมงานเราไปไกลแล้วเนาะค่ะ เราเดินตามหลังนะคะ <laughs> เดินตามหลังเนาะพี่น้องเลย ยายแดง ทางหน้าพุ้นค่ะ ฮะ อยู่ไกลๆเพิ่นค่ะ พวกเขายังตามทีมงานบ่ทันเลยเนาะค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ลมเย็นค่ะ เนาะ บรรยากาศดี มานั่งเซาเมื่อยค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นผักหวานอยู่ เพิ่นกำลังขึ้นผักหวาน อยู่ไสละคนน่ะ <laughs> มันแดด มันเหลี่ยมตา แดดแล้วเหลี่ยมตา เหลี่ยม เออ ห้อยเพิ่นมาเก็บหมดแล้วนี่เลาะนี่เนาะ
มันก็ห้อยกะเฮาคุณนี่ คันขึ้นต้นนี่มันสิเหลือหลายแล้ว มันก็ขึ้นเบิดแล้ว
เห็นบ่
เออ มันก็เหลือหลาย นี่ตั้งแต่เฮามาเก็บนี่แหละ
ทั้งต้นนะ แต่ต้นน้อยนี่คือบ่เกิด บ่แตกใหม่ซะนะ นี่นะคะ ผักหวาน อันนี้ใบน้อย <laughs> นี่นะคะ ผักหวานอีกต้นหนึ่งนะคะ เต็มไปหมดเลยเด้อค่ะ เต็มพื้นที่ คนกับต้นผักหวานนะคะ <laughs> มีทางขึ้นบ่มีทางลงติ ผู้ขึ้นขึ้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ลงลงบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> นั่งลงก่อน นั่งลงใจเย็นๆก่อน <laughs> ย่านหาหม่องลงบ่ได้ติ <laughs> นี่แบบใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่สิยอดหลายเนาะค่ะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ นี่นะคะ สวยงามนะคะ งามบ่คะ
โอ้ บักโมไฟไหม้อีกแล้วติ